ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์ สอง ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์ สอง ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบแปด หมู่ เจ็ด ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สอง บริบทของนักเรียน โรงเรียนมีนักเรียนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใกล้เคียงกัน ซึ่งเป็นคนไทยภูเขา นักเรียนมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ โดยเป็นนักเรียนชาวม้งร้อยละ ห้าสิบจุดสองห้า นักเรียนชาวไทยใหญ่ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหกสาม นักเรียนที่เป็นชาวพื้นเมืองร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งสอง และนักเรียนที่เป็นลีซอร้อยละ หนึ่ง เรียงตามลำดับ เด็กส่วนใหญ่มีฐานะยากจน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน จำนวนครูและบุคลากรทั้งหมด สิบแปด คน มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ เจ็ด บ้านหนองหอยเก่า และหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านหนองหอยใหม่ สภาพบริบทของชุมชน พื้นที่ตั้งของโรงเรียนทุกโรงเรียน ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูง สภาพแวดล้อมทางกายภาพโดยทั่วไปเป็นภูเขา และมีบางส่วนเป็นพื้นที่ราบเชิงเขา มีสภาพอากาศที่หนาวเย็น ซึ่งเป็นสภาพพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ และเหมาะแก่การเพาะปลูก พืชผักและไม้ดอกต่างๆ บางพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ที่มาและความสำคัญของการดำเนินงาน โรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์ สอง จึงได้ดำเนินการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนในทุกๆด้าน โดยได้เข้าร่วมโครงการพิเศษต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยนำการสร้างอาชีพเป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทาง นโยบาย เป้าหมายการจัดการศึกษาของโรงเรียน และให้เป็นไปตามความคาดหวังของนักเรียน ผู้ปกครอง ครู และชุมชน ที่มุ่งหวังให้นักเรียนมีรายได้และมีงานทำระหว่างเรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี สามารถศึกษาต่อและมีอาชีพได้ในอนาคต วัตถุประสงค์ เป้าหมายการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน สอง เพื่อปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน สาม เพื่อส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ สี่ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา กระบวนการดำเนินงาน ได้แต่งตั้งคณะดำเนินงาน การดำเนินการพัฒนาโรงเรียน จัดกิจกรรมเรียนรู้งานอาชีพที่เหมาะสมกับศักยภาพของโรงเรียน ขั้นตอนการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีงานทำในโรงเรียนสู่ชุมชน ตามรอยพ่อแบบพอเพียง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของการดำเนินการ การพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ